สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูดนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 เมษายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 เม็ดเดียวแอดมินให้อยู่ที่ 5 นะครับผม สำหรับ 5 ก็มา ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมมารอบเดียวนะผม 54 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 1 นะครับผมสำหรับเม็ดเดียว 1 จะมี 10 11 12 13 14 15 16 17 18 และก็ 19 สำหรับเบิ้ลนะครับผม สายเบิ้ลนะครับผมมี 22 44 55 และก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 612 317 315 แล้วก็ แล้วก็ 314 สำหรับตัวเน้นนะครับผมมี 12 14 15 17 แล้วก็ 18 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์ กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ